แต่งู
ว้า ผวาแล้วทีนี้กล้องไหนจ๊ะแม่กล้องไหนโอเคครับ
เห็นรับพอดี
แม่ไม่เข้าบ้านแล้ว
เขาสื่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรหนูมีกุญแจสำรอง ได้เลยแม่ขอบคุณครับอ่าบ้านใครดีล่ะที่นี่
พูดถึงแม่ ไรอัน
ครับผม
มีอะไรจะอ่านออกอ่านไปก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้ไปคุยที่หลัง
อ๋อสาวงามเมืองพิจิตรย่าสร้อย
อ่า จัดให้เขา
สาวงามพิจิตรนาพิชวนมองไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตายิ่งพาหัวใจให้คิดอยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง โอ้ ซื้อแบบสำเร็จรูปมาครับ อ่ะแยกไม้หน่อย สวยจนล้นได้เลยครับขาดคนหุงข้าวบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองแล้วก็งานนางนุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจสวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทูนหัวสวยไปทั้งสิ้น ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดชมชิ้นให้คนข้างใคร ขอบคุณมากครับแม่ ครับครับผม
ไรอัน เมื่อกี้มีพูดถึงวันนี้แม่แม่มากันเยอะเลย
ครับครับ
มากันเยอะจนลายตาพี่บอกตรงๆนะ
ครับ
พี่ไม่เคยเห็นตัวจริงแม่ของไรอันเลย
อืม
แล้วแฟนคลับเนี่ย หลายๆคนเป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของไรอันมานานแล้วก็จะรู้ว่าพ่อแม่ไรอันหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
แต่บางท่านที่มาเป็นเพิ่งจะ ติดตามไรอัน อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าพ่อกับแม่ไรอันหน้าตาเป็นยังไง
ครับผม
ซึ่งพี่เองนั้นพี่ก็ยังไม่รู้
เสียงสูงซะด้วย
นี่ไงเพราะว่าเป็นไปได้ไหม คนไหนอะคนไหนอะแม่ครับคนรู้ไหมคนไหนพ่อแม่ไรอันรู้คนไหนรู้ไหม
คนไหนอะครับ
ช่วยชี้ผมดูหน่อยได้ไหมคนไหนอะ
อ๋อ
ที่น่าสังเกตที่สุดดู
อ๋อแม่แม่บอกว่าแม่หลายคน
อันเนี้ยแม่ผู้อุปถัมภ์ทางใจ
อ่า
แต่แม่ที่อุปถัมภ์เลี้ยงดูเรามา
ครับ
คนไหนอะ
คนนี้เลยครับเชิญจ้า
คนนี้ฮะปรบมือกับแม่แม่อังนะครับ แล้วก็ปรบมือกับพ่อและ
พ่อด้วยพ่อต่าย
พ่อตายครับผม ข้างหลังเห็นไหมครับ
เชิญบนเวทีสักนิดหนึ่งครับ
ถ้าไม่เห็นพ่อตายครับแม่อังครับเชิญบนเวทีเลยครับปรบมือดังๆแล้ว
ครับ เฮ้ย
อ่ะอ่ะปรบมือกดดันพ่อตายและแม่อังด้วยครับเชิญครับบนเวที
มัวช้าอยู่ใหญ่
มาแล้วครับ
เชิญเลยครับกระโดดขึ้นเวทีได้เลยครับ
เออใจเย็น
อ่า เชิญเลยจ้า
ปรบมือกับพ่อตายแม่อังครับผมยืนประกบซ้ายขวาอ่าผมให้ให้ผมเหรอครับ
ประกบข้าง อ๋อฝาก
อ๋ออ๋อเอางี้พ่อก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ผมรู้ว่าพ่อภูมิใจกับลูกคนนี้มากๆพ่อกับแม่ไปทุกงานที่มีไรอันไปทำการแสดงเอาอย่างนี้อยากจะให้พ่อกล่าวความในใจเกี่ยวกับลูกชายคนนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่มาครับผมสำหรับในความรู้สึกของผมนะครับสำหรับสำหรับไออ่าสิ่งที่มีกับลูกคนนี้นะครับรู้สึกภูมิใจภูมิใจมากๆเลยครับผมถ้าไม่มีเขานี่
เขินเขิน
ถ้าไม่มีเขานี่ไม่รู้ว่าครอบครัวเราจะเป็นยังไงครับพอได้เขากับเหมือนเป็นเทวดามาชุบชีวิตของพวกเราครับผมขอบคุณมากๆครับ
โอ้
อะไรนะอะไรนะตกลงเป็นพ่อหรือพี่ชายครับ
พ่อครับ
เป็นพ่อแหมเห็นพ่อหน่อยหนุ่มหน่อยก็ไม่ได้นะ
อ๋อ
อันนี้คือความรู้สึกของคุณพ่อครับอันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแม่บ้างนะครับเป็นความในใจหรือเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะเขามีความลับอะไรที่เราไม่รู้เชิญแม่ครับ
ครับ เฮ้ย
ความในใจที่มีกับต่อไม่อยากพูด
พูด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 ดีกว่า พูดเลย พูดเลย ไว้ใกล้ๆอย่างนี้นะ อย่าผวาสิอย่าผวา
ความในใจของคนเป็นแม่ที่มีต่อไลอ้อนนะคะ ถ้าไม่มีไลอ้อนทุกวันนี้ก็ยังลำบากอยู่ เหมือนไลอ้อนมาทำทุกอย่างให้ครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความสุข มีรอยยิ้ม รักและภูมิใจในตัวไลอ้อนที่สุดค่ะ
ปรบมือให้กับพ่อกับแม่ครับ อะ อะไรนะ พี่ไม่เคยเห็นรูปแบบแบบเนี้ยขอดูสักที
เหนื่อยไหม
อ๋อ นี่คือ อ่าแล้วก็
ไลอ้อนมาทำไม
เอาอย่างนี้ ทีหลังไม่ต้องไปออกคอนเสิร์ตแล้วนะ
เอาแม่ไปแล้ว
รับงานตลกคู่กันไหมเราสามคนสี่คน เอางี้
ไม่
โอเคพอพอพอ
พอพ่อแม่พ่อแม่พูดไปแล้ว ไลอ้อนบ้างดีกว่าพูดถึงพ่อแม่บ้าง
ครับ ก็ ส่วนตัวคือผมจะเป็นห่วงมากกว่าครับเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่จุดนี้ด้วยยังไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยก็ คือผมพยายามประหยัดเงินมากจนแบบสัปดาห์หนึ่งใช้เงินไม่ถึงสามร้อยผมพยายาม เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ ไม่ไม่อยากพึ่งพาพ่อกับแม่เยอะไม่อยากขอเงินอะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนก็เก็บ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 เพราะว่าเรารู้ว่า ไม่ทางบ้านเราไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีครับแล้วก็ ผมจะมีปมหนึ่งอย่างในในใจตลอดว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอพ่อ แทบทุกวันมีโอกาสเจอพ่อประมาณยี่สิบนาทีคือไปรับไปส่งเรียนแล้วก็กลับมาบ้านก็เจอแป๊บเดียวแบบบางทีก็เผลอสวนกันแค่ทางเข้าบ้านแค่นี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ได้มีโอกาสให้ให้พ่อกับแม่พักผ่อนแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดก็อยากให้มอบมอบให้พ่อกับแม่นะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงว่าอืมพูดแทนตัวเองนะไม่ต้องห่วงว่าหนูจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยหนูแบบว่าหนูยังไหวหนูสบายมากแต่บางทีหนูแค่แบบล้าอะไรเงี้ยหนูก็แค่ มันก็มีความงอแงของความเป็นเด็กนะแต่หนูก็พยายามที่จะไม่แสดงให้แสดงออกให้เห็นเพราะว่าหนูอยากให้ป๊ากับแม่รู้ว่าหนูตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างหนูพยายามวางแผนว่าเราควรจะมีนี่มีนี่มีนี่แล้วป๊ากับแม่ควรจะพักตอนอายุเท่าไหร่แล้วเราจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยพยายามวางแผนตลอดเวลาเงี้ยครับอยากให้ป๊ากับแม่ได้พักผ่อนแล้วก็อยาก ขอบคุณป๊ากับแม่ที่เลี้ยงดูหนูมาถึงปัจจุบันนี้นี่ก็ถึงเวลาของหนูแล้วที่จะดูแลป๊ากับแม่บ้างครับ
และนอกจากคำกล่าวแล้ว ไรอันยังมีบทเพลงพิเศษให้กับคุณพ่อและคุณแม่ครับผม เอาเฮ้ยดับไฟทำไมเนี่ยฮะ
หมดเวลาแล้วเหรอครับ Happy birthday to you.
อ้าวช่วยกันนะครับช่วยกันนะอ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกเที่ยว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล มีจุดพลุด้วย
ถือว่าเราจัดเป็นงานวันเกิดล่วงหน้าให้กับพ่อต่ายและแม่อังครับ
ครับ
โดยที่มีหัวหน้างานใหญ่คือแม่วีนาครับผมปรบมือให้กับแม่วีนาและก็ทุกคนด้วยในที่อยู่ในนี้ฮะ
Happy birthday to you.
ขอให้
อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือเทียนที่มอดไปใช่ไหมครับ อ๋อ นึกว่าเป็น เป็นวุ้นหรือเป็นอะไร อ๋อ เป็นเทียนใช่ไหมครับ อ๋อ โอเค ดับไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ขอให้นะครับพ่อและแม่มีสุขภาพแข็งแรงกันแล้วกันนะครับและอันก็อย่าไปจีเอลแม่บ่อย
<laughs> เอา
อ่า no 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 ด้วยเอาสิ
อ๋อ no no no
เอาสิดีนะครับที่ยังอุทานเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นอย่างอื่นเหมือนแม่ผมแล้วก็ไม่ได้เรื่องแน่อะไรนะ
อ๋อโอเคโอเค
ครูเกตจะพูดอะไร
อ่าอ่ะ
อ๋อโอเค
พ่อต้องรับไว้แล้วค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะครูเกตค่ะ อืมถ้าใครรู้จักครูเกตก็คงจะทราบว่าเคยเป็นครูของไรอัน สมัยอนุบาลตัวเล็กๆเออ <laughs> ก็รู้สึกดีใจนะที่ไรอันมีวันนี้เมื่อเมื่อตอนเล็กๆก็มีภาพจำไรอันเยอะครูเกตเคยเล่าไปใน YouTube เยอะ <laughs> แล้วก็ครูเกตก็จะสนิทกับพ่อแม่ไรอันด้วยก็จะมีภาพจำเยอะในงานกิจกรรมโรงเรียน เวลามีกีฬาสี หรือว่าวันปีใหม่ พ่อแม่จะไปร่วมงานดีมากค่ะก็ได้เป็นคุณแม่ดีเด่นด้วยนะคะ <laughs> สองปีซ้อนด้วยค่ะ แม่อังเขาจะร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมวันนี้มีโอกาสดีๆอย่างนี้ก็อยากจะอวยพรให้ไรอันประสบความสำเร็จ ตอนนี้ไรอันก็มีค่ายเพลงแล้วเนาะ แล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเอง ทุกวันที่ตามไรอันแบบชื่นใจมากเลยปลื้มใจที่สุดเลยครูเกศสัญญาว่าจะตามไรอันอย่างนี้ตลอดไป อ่า
ปรบมือกับครูด้วยครับผมนี่คือแม่พิมพ์ของอ่าถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของน้องไรอันนะครับ มะมะจะกล่าวอะไรสักนิดไหมครับ อัญเชิญไมค์ให้กับมะด้วย เชิญครับมะครับเต็มที่เลยครับมะ
ค่ะสวัสดีทุกทุกท่านค่ะก่อนอื่น ขออวยพรนะคะให้แม่อางและป่าต่ายนะคะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะขอให้มีความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ปรบมือกับมะด้วยนะครับนี่คือหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ก็
อ๋อมีของให้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวพี่ช่วยถือมาได้ไหม ดอกไม้ อ่ะครับ เอานักดนตรีไว้แบ่งกันไว้เฮ้ย ใจเย็น
ลาบแล้ววันนี้ลาบแล้ว แกะเลยเขาบอกแกะเลย
ปรบมือให้กับแขกสอนสุพรรณด้วยครับ
ไม่ใช่ของฉันของฉัน
ของฉันนี่ของแม่คนเดียวเราไม่เป็นของใครแล้วจ้า
อ๋อ
หวงซะด้วยบอกของฉัน อ้าวดูกันทุกคนครับนี่คือ
สร้อย
หัวใจทอง
หัวใจทองคำจ้า
ครับ
ของใครของใครของใคร
อ๋อ
ของฉันของฉันของฉัน
อ้าว
ขอบคุณครับ
อันนี้นะครับนี่คืออ่าไม่ใช่ว่าม้าคนเดียวนะครับและหลายท่านถือว่ามาให้กำลังใจแล้วก็ถือเป็น หัวใจสำคัญนะครับของงานทุกๆคนครับ เดี๋ยวปล่อยให้แม่ลูกคุยกันนะ
ถามว่าต้องให้แม่ขอบคุณไหมขอบคุณขอบคุณขอบคุณแทนให้แบบขอบคุณทุกท่านนะครับจัดงานนี้ขึ้นมาขอบคุณมากขอบคุณครูเกตด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณคุณเก๋ครับแล้วก็เสียงปรบมือกับคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอ่ามีรางวัลจากครูนะครับ แต่อยากจะถาม
อ๋อ
มาสักนิดหนึ่งว่า ให้ผมถืออยู่งี้ใช่ไหมครับ อ๋อจ้าครับครูครับ อยากจะเป็นลูกศิษย์ครูเหลือเกิน จะได้ดังเหมือนไรอันบ้าง อ๋อ
โอเคครับ
เอาข้างหน้าใครจะตัดเค้กบ้างหรือเปล่า
อะไร
อะยังเขาบอกยังเอาผมถือกลับอีกแล้วเอา อ่าอยากดูไรอันต่อ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ้า ว เราอวยพรให้กับพ่อและแม่ทุกคนไม่ได้ ขอเป็นว่าเสียงปรบมือดังๆกับคุณพ่อและคุณแม่ของไรอันครับ ครับผม ทุกคนกรี๊ดสิครับไรอันดื่มน้ำแล้ว
อ่า คุณแม่ขอเพลงแม่จังหวัดอุทัยธานีขอเพลงเพชรร่วงในสลัมโอ้โห เพชรร่วงในสลัม ชมเอ่ยชมเจ้า โอ้โห พอแล้วครับ
อ้าว
เอาใบอื่นอยู่ไหนหมดอ่ะ
ฮะ
จดหมายอื่นจดหมายอื่น
จดหมายอื่น
เดี๋ยวเพลงต่อไปจัดก่อนเลยจ้า
อ่ะไปกันต่อกันนะครับเดี๋ยวจดหมายเดี๋ยวว่ากันครับ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ เฮ้ยขอบคุณครับ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีอ่ะแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน โอ้โหชุดนี่ยอมเลย ยอม
เดี๋ยวจะบินไปข้างหน้า
ดูไม่อิ่มในตาโสภามันจันทองไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกท้องร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยช่อ ลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
ช่วยกัน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีอ้าว
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ขอบคุณครับ งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อ พี่เองละตามเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยช่อใบเรียวรักสาวข้างเดียวละเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน